สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการโครงการบ้านธนโชคค่ะ ตอนนี้เต้าอยู่กับเจ้าของโครงการบ้านธนโชคคุณสิทธิศักดิ์ขึกศรีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการตกแต่งของบ้านธนโชคนี่เป็นในเรื่องไหนคะ
ขั้นตอนการตกแต่งเกี่ยวกับภายในเกี่ยวกับฝ้า
ฝ้านี่มีกี่ประเภทกันคะ
ก็จะมีประมาณสัก 2-3 ประเภทก็คือ 1ฝ้าแบบภายในที่มันเป็นคล้ายๆฝ้าแฝงเป็นรูปทรงแล้วก็เอาตัวฝ้าขึ้นไปวางไว้ส่วนตัวที่2อ่ะจะเป็นแบบยิปซัมเป็นฝ้าโป๊
ค่ะ ใช่ที่บ้านเต้า ใช่ ที่เราเห็นอยู่หรือเปล่าคะอ๋อที่แบบนี้จะเป็นแบบ
ใช่เนี่ยตามเนี่ยในรูปอีกอย่างนึงก็คือเป็นฝ้าแบบสมาร์ทบอร์ดที่เขาใช้กันก็จะยิงคล้ายๆยิงเชิงชาย
อ๋อ
รอบนอกอะไรเงี้ยภายในของเราเนี่ยจะใช้แบบเป็นฝ้าฉาบยิปซัมที่เราได้ติดตั้งเนี่ยเป็นฝ้าแบบฉาบเรียบความคงทนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวัสดุขั้นตอนการทำเนี่ยค่อนข้างจะเลือกมาอย่างดีวัสดุที่ใช้นี่ก็ใช้แบบของดีๆเลยฝ้าเนี่ยเราใช้ของยิปซัมตาช้างปูนในการโปรยิปซัมอะไรต่างๆก็ใช้ของตาช้างหมดโครงที่ใช้นี่ก็เป็นของที่ผลิตจากช้างด้วยภายนอกนี่จะเป็นตัวยิปซัมใช่ไหมครับแต่ภายในมันจะเป็นโครงวัสดุอุปกรณ์อีกหลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นฉากเป็นลวดเป็นซีรายเป็นกิ๊บล็อกเป็นสปริงและอื่นๆอีกเยอะเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ด้วยคะ อ๋อ โอ
สร้างโค้รงยึดแล้วก็หลังจากโครงสร้างเสร็จแล้วก็ถึงจะเราจะเอาแผ่นยิปซัม
ค่ะ
ขึ้นติดแล้วก็ยิงด้วยสกรูครับภายนอกเนี่ยเราฉาบตรงแล้วก็พอช่วงกลางเราก็ยกหลุมความโอโถงความสวยงามครับผมหลังจากที่เราขึ้นเอาฝ้าขึ้นยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทำการฉาบเนี่ยเราจะต้องฉลุรูให้มันเป็นช่องก่อนเพื่อสำหรับใส่ดาวไลท์เราจะไม่ทำทีหลังเพราะว่าช่างแต่ละคนน้ำหนักมือไม่เท่ากันบางทีมันอาจจะทำให้เกิดการปริหรือว่าเกิดการแตกร้าวได้เราก็เลย
อ๋อ ใช่ ใช่ ค่ะ อ๋อ ทำไม อ๋อ อื
save เรื่องตรงนี้ไว้ครับ
ม อ้าวแล้วอย่างโป๊ะที่ช่องรอยต่ออย่างงี้เรานำมาชนกันแล้วทาตรงนี้ได้เลยเหมือนกาวอย่างงี้เลยหรือเปล่าคะ
ตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ชมและคุณแต้วได้เห็นเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นฝ้าที่ติดไปด้านบนแล้วนะครับ
ค่ะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ
พอชนกันเสร็จแล้วก่อนที่เราตัวนี้เป็นผ้าโป๊
เป็นผ้า
สำหรั
การเชื่อม
บการโป๊ รอยต่อยิปซัมครับก่อนที่จะโป๊ได้เนี่ยเราต้องเอาปูนยิปซัมเนี่ยเข้ามาป้ายก่อนเพื่อให้เกิดความหนืด
ปูนยิปซัม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้านี้ติดเข้าไปพอปิดเข้าไปเสร็จแล้วก็ใช้ปูนโป๊ยิปซัมเนี่ยโป๊ทับอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ตัวของการโป๊โดยใช้ผ้าแบบนี้มันช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ก็จริงๆแล้วมันช่วยในเรื่องของการแตกร้าวแผ่นยิปซัม2แผ่นเนี่ยมันมาชนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่มีการประสานให้มันเป็นเนื้อเดียวกันวันเวลาผ่านไปการเคลื่อนตัวของโครงสร้างมันมีโครงสร้างของตัวนี้มันความร้อนหรือว่าอะไรต่างๆมันจะเกิดการปริเวลาเราโป๊ไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราไม่ใช้ผ้านะครับร้อยทั้งร้อย แตกหมดครับ ลักษณะงานแล้วก็ขั้นตอนการทำไม่ได้แบบว่าเอาใจใส่ตรงนี้มันก็เกิดปัญหาได้
ที่เห็นตามมุมก็มีผ้าค่ะ
เราก็จะหักผ้าก็คือความหมายก็คือว่าด้านหนึ่งมุมครึ่งหนึ่งอ่ะตัวนี้เป็นผนังนะครับผนังปูนตัวนี้เป็นยิปซัม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเราจะโป๊ก็คือเราก็จะใช้ผ้าตัวเนี้ย
อ๋อผ้าตัวเดิมตลับเดิม
ใช่ก็คือเราโป๊ไปก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ผ้าเนี่ยเข้าไปติดครึ่งหนึ่งจะอยู่ที่ผนังปูนอีกครึ่งหนึ่งจะไปอยู่ที่ผนังฝ้าแล้วก็จะใช้ปูนอ่ะปูนโป๊ยิปซัมอ่ะ
แล้ว อ๋อ ค่ะ อ๋อ
โป๊เก็บหน้าของตัวผ้าโป๊ครับเพื่อไม่เห็นรอย
ค่ะ อื
ครับผมแค่นี้นะครับก็จะป้องกันในเรื่องของการแตกร้าว
ม ถ้าเรามองด้านบนจะเห็นทั้งมีในส่วนของสีเขียวแล้วก็ในโทนสีเทาตรงนี้นี่เราเลือกใช้วัสดุต่างกันยังไงคะ
ครับ มันก็คือยิปซัมเหมือนกันแต่มันเขาเรียกว่าต่างชนิดสีเทาเนี่ยเราก็จะใช้ในพื้นที่ปกติ
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตัวเขียวเนี่ยมันจะใช้สำหรับความชื้นเช่นยกตัวอย่างเช่นภายนอกเนี่ยเป็นโรงจอดรถเนี่ยเราจะใช้ตัวเขียวเลยในห้องน้ำเราก็จะใช้ยิปซัมตัวเขียวเพื่อป้องกันในเรื่องของความชื้นชั้น2ของเรามันเป็นห้องน้ำในตัวท่อมันก็จะมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าหุ้มน้ำไว้ความเย็นออกม้า
ชื น
ก็แยกประเภทว่าเฉพาะช่องนี้นะเราแยกใช้
อืม
ยิปซัมสีเขียวเลยจริงๆแล้วใช้สีเขียวต้นทุนแพงกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับผมบอกให้เลยตัว้สีเขียววัสดุมันต้องเหมาะสมกับลักษณะของงานที่จะเอาไปติดตั้งตรงนั้นด้วยพอโป๊เสร็จแล้วก็ทำการขัดด้วยกระดาษทรายเพื่อให้เกิดความแบบเก็บงานเลือกเก็บงานให้เกิดความสวยงามพอเราขัดด้วยกระดาษทรายเสร็จแล้วก็ถือว่าจบพอจบขั้นตอนต่อไปก็รอเรื่องของการทาสีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังมองดูเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยก็อยากฝากเกี่ยวกับของโครงการบ้านธนโชคด้วยโทรมาสอบถามที่เบอร์
โอ สีเขียว อืม อา โทรมาเลย
0810395451 หรือ 0810395153 และก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ขับรถมาหาเราที่บ้านธนโชคเลยเส้นทางก็เริ่มจาก
ค่ะ
หน้าเซ็นทรัลแล้วก็ขับรถตรงขึ้นไปจะไปเจอสี่แยกไฟแดงสี่แยกไฟแดงบ้านกลาง
ศูนย์นะคะ ตรง สี บ้านกลางขวา
เลี้ยวขวาอีกกิโลกว่าๆบ้านธนโชคเราจะอยู่ทางซ้ายติดถนนใหญ่ครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังดูเทปนี้เทปแรกสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมา
อ๋อ มีเรื่องราวอะไรบ้าง
มันมีเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับบ้านธนโชคก็
ค่ะ
สามารถเข้าไปที่ใน YouTube ก็พิมพ์คำว่าโครงการบ้านธนโชคนะครับวิดีโอให้ความรู้หรือว่าการบรรยายเกี่ยวกับการสร้างบ้านของบ้านธนโชคทั้งหมดเลยก็เลือกชมได้เลยครับผม
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีรายละเอียดในเรื่องของขั้นตอนการตกแต่งอะไรนั้นต้องติดตามนะคะสวัสดีค่ะ